กลับมากันต่อกับช่วงนี้ของเที่ยงบันเทิงสดนะคะ ต้อนรับทั้ง สาม ท่านนะคะ น้องใบบัว น้องโอเว่น แล้วก็น้องสีดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทั้ง สาม คนเป็นตัวแทนจากรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลซีซัน สอง
อือหือ
แต่เออจริง ๆ มี สี่ทีม
เออ
ค่ะ
ทำไมคะ
ฮะ
ทำไมไม่มา หนึ่ง ทีม หนึ่ง master
ล่าสุดเขาเพิ่งแพ้ไปนี่ใช่ไหมคะเอ้ย
ก็อ๋อเหรอ แล้วคุณอยู่ทีมอะไรกันบ้าง
แนะนำตัวกันสักนิดนึงว่าเราอยู่ทีมอะไรเชิญ
ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
สวัสดีค่ะใบบัวนะคะ อยู่ทีมมาสเตอร์นิกกี้ค่ะ
อื ม
สวัสดีครับ โอเว่นครับ จากทีมมาสเตอร์นิกกี้ก็ถูกสวิชมาอยู่ทีมของมาสเตอร์ลูกเกดครับนี
เออ
่
สวัสดีค่ะ Warrior สีดานะคะ ทีม Master Lydia ค่ะ
อุ๊ย
เออ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มาสเตอร์นิกกี้
ค่ะ
มาสเตอร์ลูกเกด
ลูกเกด
เออ
มาสเตอร์ลีเดียอ้าว
Master ลีเดีย
เหมือนตรงนี้จะขาดทีมของมาสเตอร์นิสาไปหนึ่งคนหรือ
อ้าว
เออ
เปล่า
คือ
ไปไหนคะทำไมเขาไม่มาวันนี้
นั่นน่ะสิ
ก็เขาแพ้ไปแล้วนี่ครับนี่
วาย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 
อ่า
เขาหนีกลับบ้านไปจริงไหม เพราะเป็นประเด็นดราม่าเลย
สุด
จริง ๆ เหรอมาสเตอร์นัทนิสาคือเขาโกรธแล้วหนีกลับไปจริง
สุด
ๆ เลยเหรอฮะ
จริงตอนที่เดินออกไปเพราะเราตกใจว่าอ้าวทำทำไมถึงถึงเดินออกไป
ตกใจเลย
อันนั้นคือมันแบบเป็นจริง ๆ บางคนอะคิดว่าเป็นสคริปต์แต่จริง
ใช
ๆแล้ว
อ๋อ
รา
่
ใช่
ยการไม่มีสคริปต์นะคะพุทธสิบแปดชั่วโมง
ไม่มีเลยค่ะ
พี่จะให้หนูคิดสคริปต์ยังไงอะ
เช้าเช้ากลางวันเย็นคือไม่รู้เลย
แล้วให้หนูจำสคริปต์ไงจำไม่หมดนะคะ ถูกต้องไหมอ๋อ
แต่แต่ประเด็นที่ทำให้มาสเตอร์นิสาโกรธเห็นบอกว่า อี พี นั้นคือมันมาจากหลายๆ
โอ
ห้ลาย
ย
ๆ เขาเรียกว่าหลาย ๆ ช่วงของรายการมาก
ใช่
ๆ เริ่มต้นตั้งแต่
ตั้งแต่เหตุการณ์ในช่วงของการเวิร์กช็อปครับ
อ่า
ค่ะ
เวิร์กช็อปแล้วก็ถึงจะมาถึงช่วงของ
ค่ะ
mission คราวนี้ตอนเวิร์กช็อปอะผู้เข้าแข่งขันในทีมเขาอะครับ เก่งมากเลย
อืม
อ่า
ก็คือ
น้อง
Warrior
วอริเซย
เซ
เซ
า
ยาเป็นผู้ชนะครับ
ยา
ก็เลยแบบเดือดมาก
เออ
เพราะว่าผู้ชนะนี่จะได้สิทธิ์ในการที่จะแบบเลือกที่จะอยู่ต่อหรือจะไปจะ save
เออ
เออ
จะ save หรือ switch
หรือจะสวิตช์
แต่ประเด็นคือน้องเซย่าเลือกที่จะ
อืม
สวิ
switch ค่ะ
เออนี่มันอยู่ตรง
ตนี่
ซีเล็กซี
นี
เออ select select
้
เล็ก
ซี
select select
ซีเล็ก
อ่าเลือก select ไปอยู่
select
select ไปอยู่ทีม
ทีมของมาสเตอร์ลีเดีย
Master Lydia
เราในฐานะผู้เข้าร่วมแข่งขัน ตอนที่เราเห็น moment ตอนนั้น
อืม
โอ้
เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้แรง
โอ้
แรงมาก เพราะว่าเอา
ไม่คิดอ่ะเนาะ
เออเออ
ทีมเราไปคนหนึ่ง
ต้องถามคนได้รับผลกระทบดีกว่า
อ่า เออเออเอออ่า
เป็นยังไงเป็น
เออ
อ่าทีมนี้ทีมนี้ได้รับ
ยังไง
ใช่ก็คือ
ผลกระทบใช่ไหม
เลือกที่จะสลับกับ Warrior โกตี ซึ่งเรามีการผูกพันกันไปเรียบร้อยแล้วโอ้
โอ้โหตัว
เออ
โหแข่งกันมาแล้วไปแบบ
ตึง ตัว secret
เจอกันตั้งแต่ อี พี แรก เขามาเปลี่ยนของเราไป
อ่า
เออ
ก็แต่ก็ได้บิวตี้มา
อ่า
ก็
อ่ะ
อ่ะแล้วไปก็ได้อยู่เราก็ยังโอเคอยู่
เออ
เพราะว่าแบบ
อ่ะ
เออ
เพิ่งอี
เออ
พี แรกๆ
ได้ได้
เออ
แต่แต่มันก็นั่นแหละค่ะ มันจุดประกายที่ทำให้มาสเตอร์นิสาเนี่ยไม่พอใจ
ที่
มันมันระอุกันตั้งแต่เริ่มต้นละ
อันอันนี้คือระอุ
เริ่มต้น
แต่ว่าตัวที่เติมเชื้อไฟใช่หรือเปล่าที่มาสเตอร์แต่ละคน มีการรุมต่อว่ามาสเตอร์นัทนิสา
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
ฮะ
อุ้ย
ทั้งนิกกี้ ทั้งแม่ลูกเกดทั้งคุณลิเดีย
คือ คือถ้าเอากันความจริง ๆ เลย คือในโซเชียลอ่ะ
เอาจริง
คือ
ค่ะ
มาสเตอร์นิสามาคือแรง
ใช่
เออ
อ่า
แรงคือเบอร์หนึ่งในโซเชียล สองพันยี่สิบห้า
เออ
เพราะฉะนั้นถามว่าใครไม่ดูรายการซีซั่นที่แล้วคือทุกคนจะรุมมาคณะทัวร์ทุกทางจะมาที่นี่เพื่อมารอดูผลงาน
อืม อืม
เพราะว่ายิ่งพอรู้ว่าแบบต้องมาชนกับ ยายคอนิก
อืม
อ่ะ
original creator
Iconic
คนนี้
เออ
เออมาสเตอร์ลูกเกด
อืม
ค่ะ
เออ
เป็นครั้งแรกอ่ะ
เออ
อืม
แล้วก็ยังเจอกับประสบการณ์ ยี่สิบ ปีอย่าง
อืม
มาสเตอร์ลีเดียของคุณ
อ่า
ใช่แล้ว
แล้วก็มาสเตอร์นิกกี้ของเรา
สดใหม่สดใหม่เออ
แต่แล้ว
โอ้โห ทุกคนคือแบบแรง
เอาแรงจริง
แรงอะแรงก็จะไม่แปลกว่าทำไมถึงสามจะรุมหนึ่ง
เนี่ย เออสามรุมอ่ะถ้างั้นถาม
เออ
Warrior ก่อนอ่ะถามน้องใบบัวก่อน น้องน้องใบบัวเนี่ย ฐานะตัวแทนทีมมาสเตอร์นิกกี้
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคุณภาคภูมิใจแค่ไหนสำหรับทีมของคุณ
ภาคภูมิใจมากค่ะ บางคนนะเห็นว่ามาสเตอร์นิกกี้อาจจะแบบว่าอุ้ยติดเล่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าภาพภาพลักษณ์ตอนแรกอะหนูคิดไปแบบนั้นเหมือนกันแต่จริงๆแล้วอะพอทำงานอะคือเขามี
อ่าอ่า แน่
energy มีไอเดีย แล้วก็ส่งพลังให้กับแบบพวกเรามากๆ อย่างตอนที่ไปอยู่หน้าเซตล่าสุดเนี่ยคือแบบบิวสุดๆ
สุด
เป็นทีมเดียวที่แบบว่านึกว่าเชียร์มวย
เออ
มันทำให้เราแบบว่ามี
เออ
energy ขึ้นมา
นี่
เออ
พี่จากจากหนูไม่บีโอเรหนูก็กลายแบบเป็นบีโอเร
อืม
วิโอเรโอ้โห
เลย โอ้ยเซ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 ยหนูว่าฮะเซยเลยพี่เซยเซยอีก
โอ้ย
เอ
เป็นว่าเซยหนูก็โอ
อ
เออ
เคค่ะ ก็เลยแบบมี
อื
energy ค่ะ
ม
อืมแล้วอยากจะรู้
เออ
ดีส่วนดีและส่วนทะเลาะกับคิตตี้อ่ะ
อุ้ย
จริงหรือเปล่า
ฮัลโหลจริงค่ะ ก็พี่ก็ปาแฟ้มจริงอ่ะหนูก็อุ้ยหนูก็งงตอนแรกอ่ะ
เออ แฟมเกือบโดนหัวใคร
ก็บอกพี่โอเว่นแล้วพี่โอเว่นยิ้ม
ยิ้ม
หนูก็งงยิ้มอะไรเขาเครียด
คือสมัย อี พี นั้นน่ะตอนช่วงขว้างแฟ้มอ่ะเพราะโกรธกันจริง
กดจริง
โอ้
เขาโกรธลูกทีม ลูกทีมแบบ
อืม
ก็มีไอเดียไง คือคิตตี้เขาก็เป็นคนมีไอเดียแต่ก็แบบว่าก็ไหนๆเราก็โดนย้ายมาแล้วเนาะเราก็เมาส์ต่อได้ก็คือ
อืม เออได้ได้ได้เออ
โกรธจริงแล้วก็ต้องแก้ข่าวด้วยว่าแบบโอเว่นกับซังวอนทำให้เกิดเป็นดราม่าว่า
กดจริงค่ะ
เฮ้ย มันซ้อมสคริปต์เพราะมันยิ้มซังวอนฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
สคริปต์ สคริปต์หรือเปล่า
โอเว่นจะต้องค่อยแปลให้เขาถามมาถามว่าโอเว่นครับเขาแสดงอยู่ใช่ไหมครับเออแล้วก็เลยกลายเป็นหัวเราะครับก็เลยกลายเป็นแบบเป็นจับซีนนั้นพอดีจริงๆ
รู้
ก็คือว่า
ผมจะจับหน้า
ใช
พี่นิกกี้ใ
พี่ตลก
่
ช่แล้วก็แบบแบบนิกกี้โกรธจริงคิตตี้ก็ร้องไห้จริง
อ๋อ อ่าเดี๋ยวคุณคุณโอเว่นดีกว่า
จริง
อ่า
ย้ายมาอยู่ทีมมาสเตอร์ลูกเกดแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้โหมาสเตอร์ลูกเกดคือสุดอะ
อ่า
ใครก็คิดว่าจะต้องอยากมาอยู่กับมาสเตอร์ลูกเกดอ่ะไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ตามมาอยู่มาสเตอร์ลูกเกดก็คือทุ่มมากใครตามดูในรายการเห็นว่า
อ่า ค่ะ
คือไม่เคยเห็นว่าพี่ลูกเกดแบบมาสเตอร์ลูกเกดแบบถือไฟอะ
อ่า
ถือไฟตามจออะแบบ
เป็นทุกอย่าง
เออจนแม้กระทั่งว่าแบบทำแบรนด์ริโกะจะแบบว่าคุณหญิงจะบอกว่า ก็ไม่ใช่ว่าจะถือไฟจะชนะนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบแต่โคตรชนะใจลูกทีมเลยมาสเตอร์
เออ เอ
นี
ลูกเกด
อ
่
แอบถามได้ไหม
อุ้ยอ่าฮะ
ประเด็นที่เขาบอกมีดราม่าในทีมของคุณของพี่ลูกเกดกับ
อ่าฮะ
ลิลลี่เนี่ย
เฮ้ยรู้เยอะจริงๆเลยอ่ะ
ต้องจริงไหมจริงไหมจริง
ดูมาหมดแล้วเหรอเนี่ย
จริงไหม
ไหม
ในเมื่อลิลลี่ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็เมาซะเลย
เออ เออ
ลิลลี่แรงมากขโมยซีนเยอะจริงแล้วก็แบบ
อืม เหรอฮะ
ไม่มีมารยาทในการทำงานร่วมกับคนอื่น
โอ้ย
ในอี
เฮ้ย
พี นั้นเลยคือ
โอ้
คือคือความจริงไม่แปลกครับเพราะพี่ลูกเกดชัดเจนมาก
เออ
พี่ลูกเกดกดไลค์รัวๆ
อืม
เออ
แต่ว่าก็ต้องสั่งสอนอันนี้คือ
อืม
โอเว่นก็ได้การสั่งสอนเหมือนกัน
อืม
เออ
คือถ้าอะไรทำไม่ได้ posture position ไฟแสง acting
อืม อืม
เลยบอกเลยว่าแบบโห
อ่า
beauty shot เราแบบโคตรเท่เลยตอนที่แบบว่าแกรมบอท
อืม เออ คือใครไม่เหมาะไม่ควร master ก็จะมีการบอกจะมีการสอนด้วยวิธีของ master ถามทางคุณสีดากันบ้างทีมมาสเตอร์ลิเดีย คุณมีดราม่ากับเขาบ้างไหม ขำมาก่อนเลย
ทีมมาสเตอร์ลิเดียเป็นทีมของแบบว่าแม่และลูก
โอ้โหหวานหวาน
เราคือทีมเวิร์กที่ดี แล้วหนูแบบ เฮ้ย ตอนตอนที่แบบจะแข่ง พี เค ใช่ไหมคะ นั่นก็คือการ support ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะแบบเอาไฟไหมลูกไม่มีไม่มีเอา
เออ เออ
ปลั๊กไฟ
แม่เต็ม
เออก็คือจะแบบขาดอะไรบอกนะ
อืม
บอกได้เลย
อืม
เออ
ใช่ แต่ว่าเราก็หวังว่าเดี๋ยวสักต้องมีสัก อี พี แหละที่ทีมเรามันจะไม่ได้ใช่แค่แบบ
เออ อบอุ่น
ไปดูเขาอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยไม่
แม่เราจะต้องได้นั่งบัลลังก์สักทีสิ
เอาแล้ว
ดูซิว่ามาสเตอร์ลิเดียเนี่ยเดี๋ยวเราจะสามารถทำให้ทีมชนะได้หรือเปล่า
แม่เราจะต้องได้นั่งบัลลังก์สัก อี พี เพราะฉะนั้นต้องติดตามให้น้องๆฝากสั้นๆน่ะจะได้พูดทุกคนเลยอ่ะเชิญเลยค่ะ น้องใบบัวค่ะ
ก็ฝากติดตามรายการ The Social Warrior ด้วยนะคะ on air ทุกวันอาทิตย์นะคะสี่โมงสี่สิบห้านะคะ ที่ช่อง เจ็ด HD ค่ะบอกเลยว่าเดือดแน่นอน
ค่ะ
เดือดแน่นอนจริงๆแล้วบอกว่าสิ่งที่เดือดเนี่ยพวกเราเป็นผู้เข้าแข่งขันทั้ง ยี่สิบ Warrior เนี่ยแน่นอนครับดูสนุกเฮฮานะครับแต่จริงๆแล้วพวกเราเนี่ยสู้กันโหดมาก
ค่ะ นี่
ต้องติดตามแล้วก็เดือดพลาดไม่ได้แม้แต่ อี พี เดียว
ห้ามพลาดสีดาค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะเชียร์ทุก Warrior ทั้ง ยี่สิบ Warrior นะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยจนถึง final
โอ้โห
ห้ามพลาดเด็ดขาด
แต่นะคะ ช่วยส่งกำลังใจให้กับเรา Warrior ทุก ๆ คนด้วย แต่วันนี้เวลาในรายการของเราหมดลงแล้วนะคะ พวกเราทั้งหมดนะคะ ต้องลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บมากแม่
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ